ครับ สวัสดีครับ จาก Boytoyrc ดอทคอม นะครับกระ test DJI NEO นะครับวันนี้ส่งให้อ่าพี่ยานะครับ ส่งให้พี่ยานะครับ โอเคนะครับอ่ะก็ test เบาๆนะครับ อันนี้ก็ลอง test ดูนะครับ อ่าครบอาจจะบินไม่สูงมากนะครับ
Take off. Home point updated.
เนี่ยครับ อันนี้มันลมมันก็แรงหน่อยนะครับ นะครับ ลองขึ้นไปเก็บภาพดูนะครับ อ่าเอานะครับ ตอนนี้ความสูงอยู่ประมาณสิบห้าเมตรนะครับ อ่า โอเค อ่าแค่นี้นะครับกำลังดีนะครับอ่า อ่าลองแพนกล้องลงนะครับ ดูวิวภาพภาพภาพเขาชัดมากเลยนะครับ นะครับ ภาพภาพค่อนข้างชัดมากนะครับ โอเคอ่า stop record นะครับ ปึ๊บ อันนี้แบบแบบกรณีที่แบบว่าใช้รีโมทนะครับจริงๆแล้วใช้ใช้แค่มือถือก็ได้นะครับ ใช้ใช้แค่ ใช้แค่มือถือ connect ก็ได้นะครับ อ่านะครับโอเคเตอร์ อ่าเรา X ไฟล์นะครับ นะครับปึ๊บเราก็ลอง ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับนะครับโอเคในระดับหนึ่งมันมีเสียงไมค์ด้วยนะครับ มุมตรงซ้ายอันนี้ของอันนี้ผมแพนกล้องขึ้นนะครับ อ่าเอาเสียงเข้านะครับ มันเอาเสียงเข้าได้นะครับ โอเค stop record อ่านะครับ เดี๋ยวเราไป return to home นะครับ
Return to home.
อ่านะครับ ดูความแม่นยำของเขานะครับ
Landing.
อ่านะครับผมเอา stop landing ไปก่อนนะครับเนี่ยเอาเอากลับมาตรงนี้ก่อน มันต้องใช้ที่กว้างนิดนึงนะครับ พอดีผมนะครับได้เห็นเล็กๆก็เลยบิน ตรงแค่นี้ครับนะครับ take off บินตรง หน้าบ้านเลยนะครับนะครับ นั่นเลยครับ DJI NEO นะครับ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับโอเคนะครับ
Landing.
อ่าเดี๋ยวมาลองไว้เลยขอบคุณพี่ยามากๆครับผมครับสวัสดีครับ